สวัสดีครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มาวิเคราะห์ ในเรื่อง ทำนายฝัน นะฮะแต่ละท่านฝันอะไรยังไงนะฮะวันนี้ก็พูดถึงหมายเลขหกนะฮะความฝันได้แก่อะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะฮะ หมายเลขหกก็จะมีนะฮะไม้เท้านะเบ็ดตกปลาด้วยคันล่มนะฮะอันนี้ต้องไปวิเคราะห์เองนะฮะลองดูนะครับบางท่านฝันอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ผีหลอกด้วยนะฮะถ้าผีหลอกนี่คุณหกตกใจหรือเปล่าหกตกใจอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หวีขวานดาบนะงูงูนี่มาเสงนะนะฮะแต่ก็มีกระบวยลูกเต๋าลูกเต๋านี่หกเหลี่ยมก็ออกมานะฮะก็เป็นเรื่องของหมายเลขหกนะครับผมแล้วก็มีสะพานโค้งระฆังนกวิหกนะฮะ กุญแจต้นไม้ หมวกนะฮะนั้นความฝันที่เกี่ยวสัญลักษณ์นี้จะไป หมายถึงหมายเลขหกนะฮะให้กับท่าน นั้นท่านจะฝันหมายเลขนี้ตรงกับหมายเลขหกหรือเปล่านะฮะท่านก็ไปประจับประเด็นบางท่านเนี่ย ฝันอ่าฝันแค่คืนเดียวแต่หลากหลายท่านก็ลองผสมดูแหมมันเหมือนกับว่าเรามานั่ง เป็นนักสืบนะฮะในความฝันซะซะอย่างนั้นนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นไปตามความหมายนั้นหรือเปล่านะฮะกับหมายเลขหกที่คุณ ฝันสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอคลิปต่อไปกับหมายเลขเจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ